แอปเปิลสีแดงดกดกปีนี่ ปีที่แล้วไม่ได้มาเก็บมันไม่มีลูก ปีก่อนนู่นเก็บ เนาะ เก็บปีก่อนนู่นก็เลยรู้ว่ามันสีแดง ปีนี้ยังดกแต่มันสูงเนาะเด็กหน่อยก็เก็บไม่ถึง อีปีน่ะมันไม่มีเหลือเพราะเด็กหน่อยเก็บเนาะ อยู่โรงเรียนโอลีนี่แล้ว <laughs> เด็กหน่อยมันเลยเก็บ
อ่ะ
โอ้อัลมอนด์ดกจนลูกใช่อัลมอนด์วอลนัทดกดกแต่ว่าลูกหน่อยเนาะ
แม่
ฮะ
อ่ะ
ไหนเอาอีกเอาอีก
เออเจ๊ ก็ต้องมาใส่เนาะ
แอปเปิลแดงแอปเปิลแดง เอาไปจิ้มเกลือ ก็นี่ร้อยไข่เอาใหม่มาตีเอานี่ <laughs> พอแล้วลูกถ้าเอาไม่ถึงลูก เออ ถ้าเอาถึงเขาก็เก็บลูกใหญ่ๆได้เนาะ ถ่ายถึงไหม ดูแบบนี้ไม่แดงเนาะ ดูแบบนี้สีไม่แดงต้องผ่าข้างในดูเนาะ ปะพ่อเธอลูก เดี๋ยววันหลังค่อยเก็บวันนั้นมาโรงเรียนค่อยเก็บให้มามา <laughs> ทำไมของเรามันหล่นเยอะแทนนี่คือหล่นไม่หลายหรือว่าเขาเก็บลูก พาลงเก็บนี่
ไม่มีใครเก็บเลย
ไม่เขาเก็บไปทิ้งอ่ะมันรกเวลาเขาไถตัดหญ้าเห็นไหมเราเขาตัดหญ้างามจน
อืม
<laughs> แรงจนมาแหงดู
เขาไม่ทำเลย
นี่ เอาทำไม
อืม
เหมือนกับตัดหญ้านุ่นโอลิต้นอะไรนั่นน่ะดูว่าลูกดกดก <laughs> อะไร เบี้ยน่ะนี่ แอปเปิลคือกัน
อ๋อ
ไม่ใช่
มีคนหนึ่งที่ว่าเขาทำงานอยู่เนี่ยเขาตาย
ใคร อังเกล่า
เขา เขา ทำงานที่ว่าขายอาหารให้เด็กน้อย
อ๋อ คนทำงานขายอาหารตายเลยปลูกต้นนั้นนี่ไว้เป็นที่ระลึก อือฮึ โอ้ยวอลนัท
เก็บไปไหม
ฮะ
เก็บไปไหม
นาย มันยังดกอยู่ลูกไปหาเก็บของเขาเดี๋ยวเขาทวงมันยังหน่อยอยู่เอาไว้ลูกใหญ่ ส่งซื้อพิมพ์แต่เช้าเพราะว่าลูกตื่นแต่ตี 4เสร็จแล้ว ลูกก็ไปทำงาน2 ชั่วโมงนัดแม่ แม่ก็ว่าอากาศดีโอ้โหเย็นสบายฝนตก <laughs> นอนเพลินตื่นขึ้นมาเอ้า7:30นัดกับลูก7 โมง <laughs> ต้นนี้มีลูกไหมนี่
ไม่รู้
กินได้เหมือนกันนะ ลูกมันก็จะสีมันใบมัน ไม่มีคนแล้ว คนสองคนนั้นเขาไปตลาดแต่เช้าเลยนะ โอลีจะไปเปลี่ยนรองเท้ากับหลาน ให้เอาหอมมาให้มาม่าด้วย หอมแดง โอ้โหทำไม7 โมงครึ่ง2 โมงมันมืดตื้อสงสัยฝนละลืมทั้งวันละวันนี้เนาะ ให้มันตกเถอะ มันแรงหลาย สนามเด็กเล่นทำไมใหญ่ใหญ่ด้วย ดอกไม้เราจะงอกไหมเนี่ย เด็กหน่อยเดินเนี่ย ไปะ เมื่อคืนโอลีมานั่งเล่นอยู่นี่ปะตำรวจมาสองรอบ <laughs> โอ้แสดงว่าเพื่อนโอลีในเมืองก็มีตรงนี้ก็มีใช่ไหมนี่ ไม่ยอมรับยอมนอนกันใช่ไหมลูก ถึงเห็นว่าตำรวจไล่ขโมยมาถึงนี่
หืม
นี่
หืม
เพื่อนโอลีก็ไม่ยอมรับยอมนอนอยู่ทุกมุมเลยนะ
อ๋อเออ
ถึงเห็นตำรวจไล่ขโมยมานี่ เมืองหน่อยๆก็มีขโมยเนาะ ไปกลับบ้าน